สวัสดีครับ วันนี้แอดได้นำเรื่องราวของสองสามีภรรยาชาวอเมริกันอย่างเบลนดี้และอลัน ที่มาเที่ยวประเทศไทยครั้งแรกมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ ซึ่งการมาครั้งแรกของพวกเขาก็ได้เปิดประสบการณ์ใหม่โดยการลองกินทุเรียนผลไม้ที่ขึ้นชื่อของไทยในทันที ทั้งสองทานทุเรียนแล้วจะเป็นยังไง พวกเขาจะชอบทุเรียนไหมมารับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นแอดต้องขอขอบคุณข้อมูลจากต้นทางด้วยนะครับ อย่างที่บอกไปครับเบลนดี้และอลันเป็นคู่สามีภรรยาแต่งงานใหม่ ที่ทั้งสองตัดสินใจออกเดินทางเต็มเวลาตั้งแต่ปี 2018 โดยทั้งสองมีความหลงใหลในการท่องเที่ยว ผู้คนประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ธรรมชาติ และอาหารเป็นอย่างมากนะครับ และครั้งนี้ทั้งสองได้มาเที่ยวประเทศไทยเป็นครั้งแรก หลังจากที่พวกเขาเพิ่งเดินทางมาจากเวียดนาม พอทั้งสองมาถึงประเทศไทย พวกเขาก็ได้ไปเที่ยวชมความงามของวัดอรุณ และวันนั้นทั้งสองก็ยังได้พบปะกับเพื่อนๆชาวต่างชาติของพวกเขาอีกด้วย และการที่พวกเขาได้เจอกับเพื่อนๆ ทั้งสองก็ได้รับคำแนะนำว่า ถ้าหากพวกเขามาประเทศไทย สิ่งที่พวกเขาต้องห้ามพลาดเด็ดขาด ก็คือการลองทานทุเรียนไทย พอได้รับคำแนะนำแบบนั้นวันต่อมาเมื่อทั้งสองพอมีเวลา พวกเขาก็ไม่รอช้ารีบตามหาทุเรียนในทันที โดยอลันบอกว่าเขาพอรู้มาว่าทุเรียนมันมีกลิ่นเหม็นมากๆ เพราะพวกเขามักเห็นป้ายในที่พักเขียนว่าห้ามนำทุเรียนเข้าในอาคาร หากฝ่าฝืนต้องถูกปรับเป็นเงิน 500 บาท ซึ่งเขาไม่รู้เลยว่ามันจะมีกลิ่นเหม็นขนาดไหน และภารกิจของเขาในวันนี้ก็คือจะต้องหาทุเรียนให้เจอในวันนี้ให้ได้ ซึ่งทั้งสองได้เริ่มที่ตลาดสำเพ็งครับ โดยตลาดสำเพ็งเป็นอีกหนึ่งตลาดใหญ่ของกรุงเทพมหานคร ที่นี่ขึ้นชื่อว่าของเยอะของถูกคุ้มค่าที่สุด ซึ่งตลาดสำเพ็งเป็นตลาดเก่าแก่คู่ชุมชนมาช้านาน ปัจจุบันก็ยังคงเป็นย่านการค้าที่ใหญ่ เหมาะกับการไปซื้อของขายส่งหรือของถูกๆ เพื่อนำมาขายต่อหรือทำกำไร โดยตลาดสำเพ็งตั้งอยู่ที่ถนนมังกรติดกับถนนผลิตผล ใกล้เยาวราชและถนนวานิชซึ่งต่อเนื่องไปถึงพาหุรัตน์ครับ เบนดี้บอกว่าที่นี่มันบ้าคลั่งมาก มีผู้คนเดินจับจ่ายสินค้าเต็มไปหมด และมีสินค้าวางขายมากมาย ระหว่างทางเบลนดี้ก็เจอเข้ากับกางเกงช้างสุดฮิต เธอก็ไม่พลาดที่จะซื้อติดมือกลับไปด้วย แต่ที่นี่ดูเหมือนจะไม่มีทุเรียนที่พวกเขากำลังตามหาอยู่ ส่วนอลันเขาบอกว่าที่นี่มันชุลมุนมาก และดูเหมือนว่าที่ประเทศไทยจะมีแมวอยู่ในทุกที่ เขาคิดว่าแมวก็เปรียบเสมือนกลิ่นอายของความเป็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และที่นี่ก็แอบให้ความรู้สึกเหมือนตลาดแคลยักษ์ แบลนดี้บอกว่า ตั้งแต่เธอได้เดินสำรวจกรุงเทพมหานครสักพัก เธอรู้สึกได้ว่าที่นี่ผสมผสานระหว่างความเก่าและความใหม่เข้าด้วยกันได้อย่างลงตัว ที่ที่เธอพักอยู่ก็มีตลาดโบราณที่สวยงาม และเก่ากว่าส่วนอื่นๆในกรุงเทพ ในขณะที่ส่วนอื่นจะดูทันสมัยกว่า และเธอก็คิดว่ากรุงเทพดูทันสมัยพอๆกับโตเกียวเลย ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ของแบรนด์เนมมากมาย อาคารที่ถูกตกแต่งได้อย่างสวยงาม เธอชอบมัน จากนั้นทั้งสองก็ออกเดินทางตามหาทุเรียนกันต่อ แต่พวกเขาก็เดินหลงเข้าไปในตลาดดอกไม้สดที่มีกลิ่นหอมตลบอบอวน อลันบอกว่าเขาเพิ่งเคยเห็นตลาดดอกไม้ที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้ แถมที่นี่ก็หอมมากๆ ก่อนจะแวะซื้อข้าวปิ้งรถเข็นมาลองทาน เบลนดี้บอกว่ามันหอมมาก มีรสหวานหน่อยๆ เวลาเคี้ยวมันหนึบหนับ ส่วนอลันพอเขาได้ลองกัดเข้าไปคำแรกเขาก็บอกทันทีว่าข้าวปิ้งมันดีมากๆ อร่อยมาก อร่อยแบบนี้เขาสามารถกินได้ทุกวันไม่มีเบื่อเลย ก่อนจะซื้อน้ำชาเขียวแบบขวดมาทานล้างปากในราคาขวดละ 25 บาท และดูเหมือนว่าอลันจะชอบมันมากๆ เพราะเขากินไปชมไปว่ามันอร่อยแทบไม่หยุด จากนั้นทั้งสองก็ออกตามหาทุเรียนกันต่อ แต่ก็ต้องมาแวะชิม ชมพู่ที่ขายอยู่ข้างทางก่อน เบลนดี้ขอซื้อกับแม่ค้า1ลูก แม่ค้าก็ใจดีขายให้ในราคาลูกละ10 บาท เบลนดี้บอกว่ารสชาติมันแปลกมาก มันเหมือนกับว่าเธอกำลังกินแอปเปิลผสมกับองุ่นมันแปลกดี จากนั้นพวกเขาก็ออกเดินทางกันต่อ จนทั้งสองมาถึงเยาวราช ย่านที่มีสินค้าและอาหารว่างขายมากมาย และทั้งสองก็เจอทุเรียนที่พวกเขาตามหา แต่อลันบอกว่าร้านแรกที่เขาเจอทุเรียนมีราคาแพงเกินไปตกห่อละ1,000 บาทมันแพงมาก ทั้งสองจึงเดินมาที่ร้านที่2และซื้อทุเรียนมาในราคา 160 บาท อลันดูตื่นเต้นกับทุเรียนมาก เขาบอกว่าเขาเคยได้ยินหลายคนพูดถึงทุเรียนว่ามันมีรสชาติเหมือนสบู่และกลิ่นเหม็นเหมือนผักชี แต่เขาคิดว่าเขาน่าจะชอบทุเรียน เพราะกลิ่นมันค่อนข้างดีสำหรับเขา แต่เบลนดี้บอกว่าสำหรับเธอคิดว่ากลิ่นทุเรียนมันเหมือนกลิ่นขยะร้อนมากกว่า เธอคิดแบบนั้นจริงๆ ส่วนอลันก็ไม่รีรอ รีบหยิบทุเรียนเข้าปากทันที ก่อนจะให้ลิ้นรับรสทุเรียนอย่างเต็มที่ อลันบอกว่ารสชาติมันดีมากมันอร่อย เขาชอบทุเรียนที่สุด มันมีรสชาติเหมือนวานิลา เกือบจะเหมือนไอติม พร้อมกับเชียร์ให้เบลนดี้ลองทาน พอเบลนดี้ลองดมทุเรียนแบบใกล้ๆ เธอก็ถึงกับทำท่าจะอาเจียนออกมา พร้อมกับบอกว่าเธอไม่ชอบกลิ่นมันจริงๆ แต่อลันก็เชียร์ให้เธอลองเอาเข้าปากแล้วเธอจะอร่อยเอง เบลนดี้ก็หยิบทุเรียนเข้าปากเธอพยายามเคี้ยว แต่ก็ทำท่าจะอาเจียนให้ได้ ในขณะที่อลันก็หัวเราะชอบใจใหญ่กับปฏิกิริยาของเบลนดี้ เธอบอกว่าสำหรับเธอมันเหมือนขยะผสมกระเทียมบดและแอบคล้ายเนื้อเน่าและกลิ่นมันก็เหม็นมาก เธอคิดแบบนั้นจริงๆ เธอไม่ชอบทุเรียนจริงๆ จากนั้นอลันก็จัดการกินทุเรียนที่เหลือจนหมดอย่างอร็ดอร่อย และบอกว่าเขาจะต้องได้กินทุเรียนอีกครั้ง เพราะเขาค่อนข้างชอบมัน จากนั้นทั้งสองก็ไปตระเวนเดินกินอาหารที่เยาวราชกันต่อ จากนี้เรามาฟังความคิดเห็นของคนอื่นๆที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อคลิปของทั้งสองคนกันบ้างนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้มีคนคอมเมนต์ที่เป็นชาวต่างชาติและคนไทยเอง ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นคอมเมนต์ของคนไทยนะครับ โดยความคิดเห็นแรกบอกว่าฉันรักทุเรียน ครีมและฉ่ำมากฉันอาศัยอยู่ที่สิงคโปร์และฉันกินมันค่อนข้างบ่อย ฉันรักมันในขณะที่น้องสาวของฉันเกลียดมัน มันตลกดีที่อลันรักมันมาก ในขณะที่เบลนดี้แทบอยากจะอ้วก มันรสชาติเหมือนขยะสำหรับเธอ แต่อลันกลับกลืนทุกอย่างลงไป ความคิดเห็นต่อไปเป็นของคนไทยบอกว่าสำหรับทุเรียนเรามีสายพันธุ์ของทุเรียนหลายสายพันธุ์ ฉันแนะนำให้ลองทุเรียนที่ยังไม่สุกเกินไป สอบถามแม่ค้าได้ พูดถึงสายพันธุ์เราก็มีหมอนทองชะนี ก้านยาว หลงลับแลและอื่นๆ นอกจากนี้สายพันธุ์แต่ละภาคจากภาคต่างๆของประเทศไทย คุณก็สามารถลิ้มลองรสชาติได้แตกต่างกัน ทุเรียนจากระยอง จันทบุรี นนทบุรี หรือทางภาคใต้ของไทย ก็ยังมีรสชาติไม่ซ้ำกันแม้จะเป็นสายพันธุ์เดียวกันก็ตาม ฉันหวังว่าคุณทั้งคู่จะเพลิดเพลินกับทุเรียนมากขึ้นในครั้งต่อไป ความคิดเห็นต่อไปบอกว่า ว้าว หายากมากที่จะเจอคนชอบทุเรียนในครั้งแรกแบบนี้ ฉันทนกลิ่นมันไม่ได้ ได้แต่จับจมูกแล้วกินมันเข้าไป จากนั้นฉันก็เริ่มชอบมัน หลังจากทดลองไม่กี่ครั้ง และตอนนี้ฉันก็รักมันและทุเรียนก็กลายเป็นผลไม้อันดับหนึ่งของฉันไปแล้ว ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าเป็นวิดีโอที่ยอดเยี่ยมเช่นเคย คุณทำให้เราอยากมาเมืองไทยให้เร็วที่สุด ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าฉันชอบกินทุเรียนมาก แต่ต้องเลือกที่ไม่สุกจนเกินไป เพราะมันจะมีกลิ่นแรง ซึ่งจะทำให้ไม่เหมาะกับคนที่ไม่ชอบ ฉันมักจะเลือกเนื้อทุเรียนที่นิ่มและไม่เละจนเกินไป รวมถึงฤดูที่เหมาะแก่การกินทุเรียนในเมืองไทยก็คือเดือนเมษายน ถึงเดือนพฤษภาคม และฉันเพิ่งกินทุเรียนเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว ฉันยอมรับว่าแย่จริงๆ ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าฉันชอบวิดีโอของคุณ คุณลองทานและรีวิวอย่างเป็นธรรมชาติมาก ถ้าคุณอยู่เมืองไทยนานขึ้น และรู้จักผลไม้มากขึ้น คุณจะชอบมัน และนี่ก็คือเรื่องราวที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมชอบทานทุเรียนแบบไหนกันบ้าง ลองคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับผมชอบทุเรียนภูเขาไฟสุกนิ่มแช่เย็นที่สุดครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ